สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ซื้อมือถือมาใหม่แล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากจะให้มือถือของตัวเอง พังไปใช่ไหมคะ โดยเฉพาะการที่แบตเสื่อมเพิ่งซื้อมาแบตมันจะเสื่อมเร็วไหม หรือว่าเครื่องที่แล้วนี่พังไปเพราะว่าแบตเสื่อม เราก็รู้สึกว่าอยากจะรักษาแบตของเราให้อยู่กับเรานานที่สุด วันนี้นะคะหวานจะมาบอกวิธีการรักษาแบตเตอรี่ของเรายังไงนะคะ ให้อยู่กับเรานานที่สุดจะมีอะไรบ้าง มาดูกันเลยนะคะ ก่อนที่หวานจะอธิบายขั้นตอนในการรักษาแบตเตอรี่หวานขออธิบายตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะ มารู้จักแบตเตอรี่กันก่อนนะคะ สมัยก่อนเนี่ยแบตเตอรี่ของเราเนี่ยจะเป็นนิกเกิลแคดเมียมนะคะ นิกเกิลแคดเมียมเนี่ยจำได้หรือเปล่าว่าก่อนตอนที่เราซื้อมือถือมาใหม่ๆเราจำเป็นจะต้องชาร์จ 12-14 ชั่วโมง ซึ่งมันแบบ นานมากกว่าฉันจะได้ใช้มือถือสักเครื่องหนึ่งนะคะ ซึ่งเราบางทีเราก็รอไม่ไหวใช่ไหม <laughs> แบตเตอรี่นิกเกิลแคดเมียมเนี่ยเขาจะนับการชาร์จเป็นครั้งๆไปนะคะเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องรอให้แบตเนี่ยหมดเกลี้ยงก่อนนะคะ เราถึงนำมาชาร์จนะคะ เพราะว่าอย่างเช่นตัวอย่างนะคะว่า ถ้าเกิดสมมติเราเหลือแบตเตอรี่อยู่ 2 ก้อน เมื่อก่อนนับเป็นก้อนเนาะ 2 ก้อนเนี่ย แล้วเรานำไปชาร์จเนี่ยเขาก็จะนับเป็น 1 ครั้งแล้ว ซึ่งการที่เราชาร์จบ่อยๆจำนวนครั้งเยอะๆเนี่ยมันก็จะทำให้แบตเสื่อมเร็วถูกไหม ซึ่งมันก็เป็นข้อเสีย บางทีเราเหลือแบตอยู่ก้อนเดียวมันยังไม่หมดเลยอะแล้วเราจำเป็นต้องออกไปข้างนอก เราก็กังวลว่าในระหว่างทางที่เราเดินทางออกไปเนี่ยมันจะหมดก่อนหรือเปล่า นี่แหละมันคือข้อเสียของนิกเกิลแคดเมียมนะคะ มันทำให้แบตเสื่อมเร็ว เพราะมันจะต้องรอให้แบตหมดก่อนถึงจะชาร์จได้ แต่ในสมัยปัจจุบันไม่ต้องกังวลแล้วค่ะ เพราะว่าเขาใช้เป็นลิเธียมโพลิเมอร์หรือว่าลิเธียมไอออนแทนนะคะ ซึ่งเวลาเราซื้อมือถือมาใหม่ๆเนี่ยเราไม่จำเป็นเลยนะคะ ว่าจะต้องชาร์จก่อนใช้ 12-14 ชั่วโมง ไม่ต้องชาร์จก่อนใช้นะคะ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะ ซึ่งในการชาร์จของเจ้าลิเธียมโพลิเมอร์เนี่ยก็จะนับเป็นรอบๆไปนะคะ ซึ่งเขาแบ่งได้ 3 ระดับคือ 1C 2C 3C 1C ก็คือการที่พลังงานของเราเนี่ยเหลืออยู่ 15-70% 2C เนี่ยก็คือการที่พลังงานของเราเนี่ยเหลืออยู่ที่ 35-60% นะคะ ส่วน 3C เนี่ยคือการที่พลังงานเหลืออยู่น้อยกว่า 30% นั่นเอง เอาละค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะมีวิธีการรักษาแบตเตอรี่ของเรายังไงนะคะ วันนี้หวานขอพูดถึงแบตในสมัยนี้ก็คือลิเธียมโพลิเมอร์นะคะ มาดูกันเลยดีกว่าว่ามีขั้นตอนใดบ้างที่จะป้องกันแบตเตอรี่ของเราไม่ให้เสื่อมนะจ๊ะ มาดูเลยวิธีที่หนึ่งนะคะ การชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยสำคัญมากนะคะ ซึ่งการชาร์จในระดับที่ 1C เนี่ยดีที่สุดคือเราใช้พลังงานไปให้เหลือ 65-70% แล้วชาร์จเนี่ยคือดีที่สุดเลย แต่ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าสมัยนี้มันทำยากใช่ไหมว่าใครจะรอให้มันแค่ 65% แล้วฉันจะชาร์จ คือเราก็ต้องใช้เยอะกว่านั้นมา ไม่ต้องกังวลนะคะ มันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะคะ เราอาจจะไปชาร์จที่ 2C ก็ได้นะคะ เขา ทดลองมาแล้วค่ะว่าถ้าเกิดเราชาร์จอยู่ในช่วง 1C ถึง 2C เนี่ยจะทำให้ชาร์จได้ถึง 400 ถึง 500 รอบเลยทีเดียวนะคะ แต่ถ้าเกิดเราชาร์จที่ 3C นะคะ หรือว่าปริมาณพลังงานที่น้อยกว่า 30% นะคะ จะชาร์จอยู่ได้เพียงแค่ 300 รอบเท่านั้นนะคะ ส่วนข้อที่2นะคะในการรักษาแบตเตอรี่ไม่เสื่อมเนี่ย อันนี้เป็นข้อห้ามเลยดีกว่านะคะ ก็คืออย่าปล่อยให้แบตหมดแล้วถึงชาร์จนะคะ เราควรจะชาร์จก่อนนะคะ เพราะถ้าเกิดแบตหมดแล้ว ไปชาร์จเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ทำลายแบตของเรามากนะคะ ขั้นตอนที่3นะคะ ถ้าเกิดเราชาร์จแบตเต็มแล้วเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าอยากจะเล่นนะคะ เล่นมือถือ เราควรที่จะถอดปลั๊กออกก่อนนะคะ แล้วค่อยเล่น เพราะว่ามันจะทำให้เสียรอบโดยไม่รู้ตัวนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถอดออกมาก่อนแล้วค่อยเล่น อย่าชาร์จไปเล่นไปนะ ข้อเสียมันก็ไม่ใช่แค่เปลืองรอบนะคะ แต่ว่ามันอาจจะระเบิดได้นะจ๊ะ ข้อที่4นะคะ ไม่ควรใช้สายชาร์จปลอมนะ เพราะจะทำให้กระแสที่ส่งไปให้กับแบตเตอรี่ของเราเนี่ยไม่เสถียร มันจะไม่นิ่งไม่แน่ไม่นอนนะคะ เราก็จะทำให้แบตเนี่ยเสื่อมเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาซื้อที่ชาร์จแบบของจริงดีกว่านะคะ ถึงจะราคาสูงหน่อยนะ แต่ว่ามันก็คุ้มค่าต่อการรักษาแบตเตอรี่ของเรานะคะ ข้อที่5นะคะ เวลาเราชาร์จแบตเนี่ยเราควรจะเสียบ กับปลั๊กไฟก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาเสียบกับมือถือนะคะ เพราะว่าจะทำให้ไฟเนี่ยไม่กระชากทำให้รักษาแบตเตอรี่ของเราอยู่ได้นานยิ่งขึ้น เป็นไงคะกับการรักษาแบตเตอรี่ของเรานะคะทำได้ไม่ยากเลยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ เขาอาจจะต้องการ วิธีการรักษาแบตของเขาอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้วันด้วยกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไป วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย